ร่างกายเรานี้ ก็แสนมีค่า เกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่า เราไม่อยู่เราไม่ใช้ในร่างเรา ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ ก็เราจะได้บุญ ความดีก็ไม่มีขาย อยากได้ท่านทั้งหลายต้องทำเอาเอง มาทำอะไร พาท่านผู้ชมมา เอาปลา ใส่แยงเอาไว้ <laughs> ตรงนี้ นี่ใส่สองที่ตรงนั้น แยงเล็กๆซื้อราคาถูกๆมาใส่โกโก้ นาดอน อีแม่งามงอนอย่าเพิ่งน้อยใจ ไหนถูกไหมล่ะเงียบเลย ก็เห็นมีปลาอยู่นิดหนึ่งแต่วันก่อนนี้ได้พอหมกกินว่างั้นเถอะ ยังไม่ยก ดูลักษณะว่ามันไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ใส่ โอ้ยยุงก็เยอะอยู่ในป่าอ้อย ของคนอื่นเขา เรามีนาแค่นี้ทำเอาไว้รับประทานเอง ถ้าปลูกอ้อย เอ๊ะตัวนี้นี่ น่าจะได้นะ น่าจะถูก บอก เอาไว้จอบก่อน ถูกบ้างไหมล่ะ เมื่อวานก่อนนี่ได้ กันแล้วถ้า โทรศัพท์มันตกล่ะ ตกคุณก็ยุ่ง เฮ้ยถูกนี่ ถูกตัวใหญ่ด้วย เสียงดังกรุบ นั่น ได้อยู่ ได้อยู่คุณผู้ชม เนี่ย เอาละครับ อุ้ยยุงเยอะ อุ้ย นี่ได้พอหมกเลยฮะ นี่ เจอตัวใหญ่ด้วยหนึ่งตัวเท่าแขน เด็กน้อยแค่นี้ก็พอใจแล้ว สำหรับนาดอนอย่างเรา นาดอน ปลานาดอนกับข้าวพอเพียงของพ่อ มีข้าวมีปลามีอาหาร ไม่เคยได้เลย เพิ่งมาปีนี้ เอาละครับ นี่ คิดว่าแต่ไม่ได้ขนาดนี้ ข้าว เพิ่งจะได้ ยังไม่ถึง4 เดือน ประมาณอีก 5 วันก็จะถึง4 เดือน ไม่คิดว่า จะได้ถึงขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องของเรา ได้แล้วจ้า คิดว่าแต่ไม่ได้ขนาดนี้ข้าวพอเพียงกับปลานาดอนของเรา เดี๋ยวเราต้องเอาปลาเพราะเราไม่ได้เอาขากล้องมา ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ที่ติดตามจุ๊บจุ๊บสวัสดี